อาจารย์คะตัวเราเองมีสติตรงกันข้ามเขาใช้อารมณ์ในการพูดด้วยถ้อยคำรุนแรงเราจะแก้ปัญหาอย่างไรโอ้โหเป็นคำถามที่ดีอ่าเรามีสติในการพูดพูดใจเย็นจริงแต่เราจะต้องดูว่าคำที่เราพูดเนี่ยคำเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นคำที่ทิ่มแทงความรู้สึกของเขาหรือไม่เนี่ยเห็นไหมมันเป็นรายละเอียดที่มันลึกลงไปอีกมันมีคำคำไหนบ้างที่มันไม่ไม่ควรพูดคำคำไหนบ้างที่มันทำให้ความรักของเรามันพังให้เราคิดพิจารณาครับว่าไอ้คำพูดที่เราพูดออกไปเนี่ยโอเคแหละเราอาจจะพูดด้วยความใจเย็นด้วยด้วยอารมณ์มีสติไม่ได้ใช้อารมณ์รุนแรงไม่ได้ใช้ความโมโหในการพูดแต่บางครั้งคำพูดเหล่านั้นมันอาจจะเป็นการประชดประชันโดยที่เราไม่รู้ตัวหรืออาจจะเป็นคำพูดที่มันทิ่มแทงความรู้สึกเขาเขาก็เลยส่งผลให้เขาเนี่ยพูดไม่ดีกลับมาแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นคำพูดที่มันเป็นความรักเป็นห่วงเป็นใยแสดงความรู้สึกดีผมเชื่อมั่นมากๆว่าไม่มีทางไม่มีใครไม่ชอบคำพูดจาดีๆและเขาก็จะไม่ตอบกลับไม่ดีกับคนที่เขาพูดดีกับเขาแน่นอนเพราะฉะนั้นลองมองดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะนิ่งแล้วล่ะแต่เราอาจจะใช้คำพูดไม่ถูกต้องแค่นั้นเองนะครับลองดูนะลองมองหา หากท่านใดสนใจนะครับสามารถทัก inbox เข้ามาในเพจได้ไม่ว่าปัญหาของความรักของเรากำลังเผชิญปัญหารูปแบบไหนอยู่จะได้รับคำปรึกษาจะได้รับการแก้ไขโดยใช้ศาสตร์ทางศาสนาจิตวิทยาและวิทยาศาสตร์รวบรวมกันอยู่ในที่นี่ที่เดียวเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทสามารถปรึกษาได้ตลอดชีวิตเลยจนกว่าชีวิตเราจะดีขึ้นสามารถทัก inbox เข้าไปในเพจได้เลยนะครับสวัสดีครับ